รู้ตอนจบแอนนาแฟนเก่านุกโพสต์หลังคู่จิ้นนุ๊ก-ปายลดสถานะนางเอกเข้าบ้านวงแตกคู่จิ้นกรณีคู่จิ้นนุ๊ก-ปายหรือนุ๊ก ธนดลศิริแววและป๊ายปาย ฉัตรนภาเขียวขำออกมาประกาศลดสถานะคู่จิ้นหลังมีภาพหลุดเห็นมีสาวมาหานุกที่บ้านโดยเพจดังออกมาเมาส์มีคนมาแฉสาวดีกรีนางเอกหน้าใหม่ด้วยโดยคู่จิ้นสุดฮอตเผยไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันจากเฟื่อนเหลือแค่เพื่อนส่วนเรื่องที่มีผู้หญิงมาบ้านนุกก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงคึกคะนองอยู่ในช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่นลองผิดลองถูกพร้อมทั้งขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนั้นด้านแอนนาแฟนเก่าของนุ๊ก ธนดลได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี Story ข้อความว่าเพิ่งเสร็จงานตกใจข้อความเยอะมากกำลังตอบนะคะพร้อมทั้งบอกด้วยว่าเราเคยคบแล้วเลิกไปครั้งหนึ่งเพราะเรื่องผู้หญิงวันนี้มาขอโอกาสเราก็ยอมให้โอกาสเพียงเพราะคำพูดที่แสนหวานจะไม่ทำแบบเดิมแต่ก็ผิดเองที่เราโง่ให้โอกาสสุดท้ายก็ต้องมาเจอและจบแบบเรื่องเดิมๆไม่ชอบเราไม่เป็นไรมองเราเป็นคนร้ายแต่หวังว่าคงเข้าใจเรามากขึ้นวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมรักใครรักมากทุ่มเทและซื่อสัตย์ไม่ได้มองที่ฐานะเข้าใจในงานเป็นอย่างดีใจกว้างให้กับทุกอย่างยกเว้นเรื่องผู้หญิงถ้าจับได้หรือรู้ว่ามีเรื่องนี้เข้ามาเราเดินออกมาเองเลยไม่ต้องรอครั้งที่สองครั้งที่สามเพราะการมีคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ตั้งใจตอนนี้ฉันร้องไห้ในสิ่งที่หลายคนไม่รู้พูดได้เท่านี้พูดหลายคนรุมด่ามองฉันตัวร้ายขี้อิจฉาฉันเจ็บตรงที่ไม่เคยอิจฉาที่เขามีแต่ฉันเจ็บที่ฉันตั้งใจรักแล้วได้ความเจ็บกลับมาเลยอยากแวะมาบอกว่าทุกวันนี้มีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตไม่ต้องโกหกใครเพื่อเงินและที่สำคัญไม่ต้องมาระแวงเรื่องเดิมๆขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมานะคะไม่ได้ตอกย้ำความผิดพลาดใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่ทุกคนล้วนมีบทเรียนเป็นของตัวเองแอนนายังโพสต์ข้อความอีกว่าฉันผู้รู้ทุกเรื่องราวและรู้ตอนจบอยู่แล้วแต่ตอนนี้ฉันก็เอ็นดูคนทักมาหามาขอโทษเอาตรงๆไม่ถือโทษโกรธใครเลยแต่ขอหนึ่งอย่างได้ไหมอย่าทัวร์ลงค่อยอีกค่อยเจอเรื่องร้ายๆมาก็เจ็บพอแห้งแล้วแอนนาทำงานด้วยความสามารถไม่เคยขอเงินใครหรือไม่มีกองสนับสนุนที่จะได้เงินมาง่ายๆช่องทางทำมาหากินแอนนาเลยซีเรียสขอโทษทุกคนเช่นกันที่เคยฟาดกลับแต่จะขอหนึ่งอย่างจริงจังอย่าตัดสินอย่าไม่ชอบใครเพียงเพราะคำพูดคนอื่นถ้าไม่ชอบก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าคนอื่นรอให้กาลเวลาพิสูจน์คนดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ